ได้รับรายงานแล้วครับก็เป็นกองร้อยลาดตระเวน111นะครับแล้วก็ขณะนี้เขากำลังตรวจสอบพื้นที่ซึ่งไม่ใช่พื้นที่อยู่ข้างในหมู่บ้านแต่เป็นพื้นที่ที่เจาะเป็นช่องนะครับเข้าไปเพื่อป้องกันการบุกรุกรอดเข้ามานะครับก็จริงๆเป็นปฏิบัติการที่ทางกองทัพก็ต้องดำเนินการอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็ต้องแสดงความเสียใจกับผู้ที่ ได้รับอุบัติเหตุครั้งนี้ด้วยนะครับแต่ว่า ในทางปฏิบัติเนี่ยก็ ไม่ใช่การเกิดอะไรที่จะนำไปสู่ความไม่เข้าใจกันแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ยังไงก็ตามเราก็บันทึก รายละเอียดตะกี้ได้ส่งข้อมูลให้ท่านรัฐมนตรีต่างประเทศแล้วเพราะว่ายังไงก็ต้องไปบันทึกเรื่องนี้เพื่อที่จะให้เข้าสู่ไอ้สนธิสัญญาทางออตตาวาในเรื่องกับระเบิดเพื่อแสดงให้เห็นว่ายังมีสิ่งนี้อยู่แล้วก็อาจจะเป็นสัญลักษณ์ก็ได้ว่าถ้ามันเกิดขึ้นได้เมื่อไหร่ยังไงนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องในอนาคตว่าไปเราก็ขอให้ช่วยกันตรวจสอบและใช้ความระมัดระวังให้มากขึ้นเพราะว่ายังไงก็ตามเราก็ยังต้องมีเคลียร์ต่างๆไปอย่างในจังหวัดเนี่ยอย่างเมื่อที่สุรินทร์เนี่ยก็เคลียร์ไปตั้ง400กว่าโลกนะครับเราก็พยายามจะเคลียร์ไปนะครับก็ อยากให้เจ้าที่ใช้ความระมัดระวังเพราะรู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นนึกเสี่ยงเกี่ยวเนื่องมาจากการปะทะกันที่รุนแรงและมีการวางกับระเบิด ก็ ต่อจากนี้ไปก็คงเป็นเรื่องที่เอาเป็นประเด็นไปคุยใน RBC นะครับในแง่ของกองทัพด้วยกันคุยกันให้รู้ว่าจุดตรงไหนบ้างยังไงจะได้ช่วยกันแก้ปัญหานะครับแล้วก็ถ้าเขาจริงจังจริงใจก็ต้องช่วยกันทำตรงนี้ให้มันดีที่สุด
ค่ะแต่การกู้ทุ่นระเบิดเองนะคะเป็นหนึ่งในสองเงื่อนไขที่ทางกัมพูชาไม่รับ
เป็นเรื่องที่ยังต้องคุยกันต่อใน RBC นะครับ
แล้วอย่างนี้เราต้องมีทางการต่างประเทศเราต้องร้องไปทางประเทศอื่นไหมครับหรืออย่างไร
เดี๋ยวให้รัฐมนตรีต่างประเทศท่านพูดเพราะว่าตะกี้ได้ส่งเรื่องทั้งหมดให้ท่านทราบแล้ว ท่านก็จะต้องดำเนินการไปตามอำนาจหน้าที่ ก็คิดว่าเราก็แจ้งให้เห็นว่าข้อเท็จจริงมันคืออะไร โอเคนะครับ
แต่คิดว่าจะไม่บานปลายใช่ไหมไม่บานปลาย
จะไม่บานปลายไปสู่การปะทะอีกครั้งใช่ไหมคะ
อ๋อก็มันไม่ใช่การยิงเข้ามาใหม่หรือไม่ใช่มันเป็นสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น และเกิดขึ้นแล้วนะครับก็เพียงแต่ ก็เป็นอีกหลักฐานหนึ่งที่เราจะเสนอให้เห็นว่ามันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้น นะครับและทางท่านรัฐมนตรีต่างประเทศท่านก็ขอให้เราบันทึกทั้งหมดส่งซึ่งท่านก็จะไปดำเนินการตามกระบวนการต่างประเทศนะครับโดยเฉพาะยิ่งสนธิสัญญาออตตาวาซึ่งควบคุมเรื่องนี้อยู่